ท่านผู้ชม อย่าไปไหนเป็นอันขาดเลยเพราะวันนี้อยากจะนำเสนออึดอัดมากเลยเวลารายการก็มีแค่นั้นเอง ท่านผู้ชม
ข่าวเยอะมากค่ะ
คือส่วนหลักของการที่มีกรรมกรข่าวคุยนอกจอเพราะเวลาทางโทรทัศน์เราน้อย เป็นหลัก
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่เรื่องกรณีที่บางทีเคยพูดไปว่ามันทำได้เข้มข้นมากขึ้น ออกหน้าออกตาได้มากขึ้นอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยเวลารายการมันไม่พอ กับข้อมูลข่าวสารซึ่งผมที่ว่าท่านผู้ชม มีความสนใจที่แตกต่างกัน เราก็พยายามนำเสนอในช่วงเวลาที่มีอยู่ประมาณสองชั่วโมงยี่สิบนาทีตอนเช้าเนี่ยน้องไบรท์มันไม่พอ มันก็ได้แต่ขมวดขมวดเลือกเอาบางเรื่องมา กางออกมาแล้วก็ไล่เรียง
ค่ะ
ไม่รู้ท่านผู้ชม มันมีความต่างกันขนาดไหนไม่ต่างขนาดนั้นมั้ง ใช่ไหม หรือยังไง อ่าเมื่อวานนี้คุณเดียขัตติยานะ
ค่ะ
ตอนที่พูดถึงกสทชพูดถึงกฎเกณฑ์กสทชเดี๋ยวท่านจะมาต่อว่าผม ผมพาดพิงท่านไปเองแหละท่านไม่เคยว่าอะไรนะ แต่มันมีประเด็นซึ่งตอนนี้จริงๆ ท่านต้องแก้ปัญหาภายในกันเองก่อนเนี่ยน้องไบร์ท กรณีการตั้งเลขาธิการกสทช
ค่ะ
ยังค้างอยู่เลย
อืม
ตั้งแต่ประเด็นว่าบอร์ดส่วนใหญ่ เจ็ดคน สี่ในสามเนี่ยเขามีมติให้เปลี่ยนตัวรักษาการเลขาธิการคุณไตรรัตน์ ท่านผู้ชมจะจำได้นะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าประธาน เหมือนกับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไร ถึงแม้จะเป็นฝ่ายเสียงข้างน้อยแต่เป็นประธาน สุดท้ายมีการสรรหาเลขาธิการตัวจริง ก็ปรากฏว่าคุณไตรรัตน์รักษาราชการรองเลขาธิการก็สมัครด้วยกับอีกหลายท่านรวมเป็น แปดเก้า ท่าน แต่ดูเหมือนว่าจะเกิดปัญหาเรื่องกฎเกณฑ์พระประธานระบุว่าตามกฎหมาย เป็นอำนาจของประธานกสทช ในการที่จะคัดเลือกเองแล้วเพียงแต่เสนอมาให้บอร์ดกสทชเห็นชอบ แต่บอร์ดสี่คนเขาบอกเอ้า อย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ มันจะต้องมีกรณีบอร์ดก็ต้องมีความหมายทุกคนนะ จะต้องมีส่วนในการคัดเลือกสิ แล้วก็ดำเนินกระบวนการคัดเลือกไปประธานก็คัดเองโดยขั้นตอนของท่านประธานอาจจะมีวิธีการอะไรของท่านแต่ประธานคนเดียว แล้วจะเสนอชื่อคุณไตรรัตน์คนเดียว ก็ปรากฏว่ามีบรรดาคนที่ตก หลายคน ทำหนังสือร้องเรียนไปที่กสทชท่านผู้ชม ว่าอ้าวตกได้ยังไงมันไม่โปร่งใสนี่รายละเอียดอยู่ในกระเป๋าอยู่ไหนไม่เป็นไร ก็ประมาณนั้น แล้วปรากฏว่าเกิดประเด็นอีกนัดประชุมเพื่อจะพิจารณาวาระนี้ผมจำวันที่ไม่ได้นะแต่เอาเป็นว่าถึงเวลา ท่านประธาน อ่า จะเรียกว่าอะไรล่ะท่านผู้ชมฮะ ท่านประธาน ให้เลื่อน
อืม
บอกว่าติดไปต่างประเทศ
อืม
ก็ไปโดนอีก ประธานโดนประเด็นเรื่องอะไร ไปต่างประเทศเยอะแยะเหลือเกินในรอบปีที่ผ่านมานี่เป็นปัญหาภายในซึ่งยังไม่จบเลย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าเข้าไปในสภา มีการตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณ มีการตั้งคำถามถึงการทำสัญญากับบริษัทเอกชนบางบริษัท เป็นคู่สัญญาแล้วไปดู แล้วโอ้โหกลายเป็นห้องแถวตากกางเกงอะไรอย่างเงี้ย นอกเหนือจากนั้น เน่เน่เน่ นี่เอาคร่าวๆนะ นี่คุณภัคมลหนุนอนันต์สมาชิกก้าวไกลอภิปราย เป็นคู่สัญญากสทช.ทำกิจกรรมโครงการใหญ่อยู่พอสมควรเนี่ยน้องไบร์ท และปรากฏว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ซึ่งมองแบบเป็นธรรม ถ้าเขาทำได้ก็ไม่เกี่ยวกับที่ตั้งสำนักงาน แต่ก็ควรจะเป็นคำถามไหมก็มีการตั้งคำถาม เนี่ยยกเป็นตัวอย่าง เพราะกสทช.คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรคมแห่งชาติเนี่ยเป็นองค์กรอิสระใหญ่นะ ท่านผู้ชม อ่า นี่ไว้มีเวลาจะมาไล่กันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เมื่อวานคุณเดียไปพูดถึงรายการ
เรื่องเล่าเช้านี้
น้องไบร์ท
คือคุณเดียบอกว่าตอนนี้มันมีปัญหามีความท้าทายที่กสทช.ต้องเผชิญในโลกความเป็นจริง
คือก็ไม่ได้ถึงขนาดอะไรหรอกจริงๆนะคุณเดียนะ
ค่ะ
เออคือเราก็คิดเองด้วยอ่ะ
ค่ะ
เพราะเห็นเพื่อนๆก็โดนเรียกไปใช่ไหม
คือคุณเดียบอกว่าหลักเกณฑ์ของกสทช.เข้มงวดมากเกินไปเมื่อไปเทียบกับสื่อออนไลน์ แล้วก็บอกขอยกตัวอย่างง่ายๆรายการเรื่องเล่าเช้านี้
อ่าไหนฟังซิ
ค่ะ
การแข่งขันของผู้ประกอบการสื่อทีวีและวิทยุถูกควบคุมโดยหลักเกณฑ์ของกสทช.ที่เข้มงวดมากจนเกินไป ซึ่งเมื่อเทียบกับเนื้อหาทางสื่อออนไลน์เขาไม่ได้มีกฎหมายเฉพาะมาควบคุมหลักเกณฑ์มากขนาดนี้ทำให้ผู้ที่ผลิตสื่อออนไลน์ทำงานได้ง่ายกว่าจึงเกิดการแข่งขันกับสื่อที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกสทช.ดิฉันขอยกตัวอย่างง่ายๆค่ะรายการเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกสทช.แต่เขาต้องแยกออกมาทำรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอทางช่อง YouTube ซึ่งมีเนื้อหาที่เข้มข้นกว่าที่ออกในทางทีวีนั่นก็เพราะว่าบางเนื้อหามันไม่สามารถออกอากาศทางทีวีได้จึงต้องย้ายมาออกอากาศในทาง YouTube แทนคนก็ตามมาเพราะอยากมาเสพเนื้อหาที่เข้มข้นกว่ามันทำให้เกิดการแข่งขันกันมากขึ้นสิ่งนี้แหละค่ะมันทำให้สื่อหลักๆไม่สามารถขยับตัวทันและก็ขยับตัวไม่ได้เพื่อที่จะรับกับพฤติกรรมการเสพสื่อของผู้บริโภคที่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าติดกฎระเบียบของกสทช.นั่นเอง
เป็นตัวอย่างแต่ว่าคุณเดียที่เคารพไว้มีโอกาสมานั่งคุยกันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก
ค่ะ
ใช่ไหมแต่เอาเอาเป็นว่ามันก็ความเกรงของร่างกายมันจะน้อยกว่านิดหน่อย
อืม
เพราะพรรคพวกผมที่เคยนะ เคย กลับมาทำรายการโดนเรียกไปชี้แจงเลย
อืม
สังเกตไหม เคยนะ กรณีใช้คำบางคำซึ่งเกี่ยวกับเพศสภาพ และปรากฏว่าก็มีการร้องเรียน
ค่ะ
ผมก็ต้องไปชี้แจงอย่างนี้เป็นต้น บางทีเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกผมก็คิดว่าตอนนี้ก็เปิดกว้าง
ค่ะ
ประเด็นกสทช.เรื่องอื่นเนี่ยมันใหญ่กว่า ไม่ว่าจะเป็นที่คุณภัคมลพูดใช่ไหม
อืมอืมคุณภคมลพูดเรื่องบริษัทรับงานกสทชสามสิบล้านและเป็นคูหาบ้านทาวน์เฮาส์อะค่ะอย่างนี้เป็นต้น
อ่า อันนี้ก็ดูเดือดนะ
อืมก็คือเราก็ตั้งคำถาม
ใช่ไหมโครงการอะไรโครงการอะไรน้องไบรท์
โครงการที่คุณภคมลพูดถึงเบนบอกว่าเป็นโครงการ
เนี่ยเดี๋ยวพี่อ่านไปด้วย
ค่ะ
คือก๊อปปี้มันไม่มีไม่มีความสามารถจะหาเจอแล้วนี่เราต้องแบ่งปันกันแล้วเนี่ยท่านผู้ชม มีบริษัทแห่งหนึ่ง
ค่ะ
มีผลประโยชน์ทับซ้อน
กับ
รับงานโครงการต่างๆบริษัทนี้ได้ได้ประมูลกสทช.จริงเป็นบริษัทประกอบกิจการซื้อขายติดตั้งซ่อมบำรุงเครื่องคอมพิวเตอร์
ของกสทช. บริการออกแบบแล้วก็พัฒนา e-commerce solution แล้วก็บริการให้คำปรึกษาทุนจดทะเบียนในห้าล้านค่ะ
ปรากฏว่าข้อมูลรับงานภาครัฐตั้งแต่ปี หกสิบ ถึง หกหกหก ปีรับไปแล้ว สามสิบห้า โครงการ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน ใน สามสิบห้า โครงการ ยี่สิบเอ็ด โครงการเป็นการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง และเกือบทั้งหมดรับงานจากกสทช.ที่เดียว ลอง search ดู Company Profile เอ๊ะ ไม่พบในเว็บไซต์ เปรียบเทียบรายได้วงเงินจัดซื้อกับรายได้บริษัทมันแทบจะเท่ากันเลย รายได้หลักมาจากการรับงานโครงการของรัฐเธอก็เลยตั้งคำถาม แล้วก็บริษัท ตั้งอยู่แถวสายไหม บ้านเลขที่หลังหนึ่ง เป็นที่ตั้งเดียวกับหุ้นส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดไอมีต้าจัดหาน้ำและกระจายน้ำสำหรับใช้ในครัวเรือนและอุตสาหกรรมผ่านระบบประปา ไปตรวจสอบ ที่รับงานกสทช.ปีละสามสิบกว่าล้าน
สภาพจริงเป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งคูหาสามชั้น และคุณภัคมลบอกว่า ปัจจุบันมีกางเกงตากอยู่หน้าบริษัทด้วย
เอาทำไมมันก็ตากได้นะ หรือยังไงไหนฟังสักนิดหนึ่งนะ
ดิฉันให้ทีมลงไปสำรวจค่ะ พบว่าที่ตั้งบริษัทนะคะที่รับงานกสทช.ปีละสามสิบกว่าล้านบาทนี้สภาพจริงเป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งคูหาสามชั้นแบบนี้ค่ะ และรูปนี้ก็ถ่ายเพิ่งไม่กี่วันนี้เองนะคะหน้าบริษัทก็มีตากกางเกงอยู่
บริษัทนี้ค่ะยังคงดำเนินการอยู่และรับงานกสทช.ปีหกหกนี้ด้วย เรื่องนี้ดิฉันอยากให้มีการชี้แจงค่ะว่ากสทช.เนี่ยใช้งบประมาณของรัฐปีละ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างในโครงการแบบนี้ได้อย่างไร ข้อกล่าวหานี้นะคะมีกสทช.ท่านหนึ่งในเกี่ยวข้องจริงหรือไม่ ขอให้ชี้แจงให้ประชาชนรับทราบด้วยนะคะ
นอกเหนือจากประเด็นนี้ท่านผู้ชม ประเด็นกรณีคือ สังคมตั้งคำถามกรณีการเดินทางไปต่างประเทศของประธานกสทช.ซึ่งหนึ่งปีสามเดือน
ค่ะ
บินไปต่างประเทศสิบห้าครั้ง
ใช้งบไปแล้ว สี่สิบห้าล้านแปดแสนบาท
แต่ต่อมาเนี่ยเลขาประธานกสทช.ออกมาชี้แจงว่า
บอกค่าใช้จ่ายในการไปต่างประเทศจริงๆเนี่ยไม่ใช่ สี่สิบห้าล้านแปดแสนบาทตามที่สื่อนำเสนอมันแค่ เจ็ดล้านห้าแสนบาทเท่านั้น
เพื่อความโปร่งใสเธออยากเรียกร้องให้เปิดเผยเรื่องงบประมาณการเดินทางและข้อมูลคือทางเลขาประธานเนี่ยท่านบอกว่า เอ่อ ไปส่วนตัวเยอะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้สี่สิบกว่าล้านมันเจ็ดล้าน แต่ทางก้าวไกลต้องการให้เปิดเผยข้อมูลการเดินทางไปต่างประเทศทั้งหมดของสำนักงาน
ให้สังคมช่วยกันพิจารณา
นี่ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับงานโอ้เยอะแยะเลยท่านผู้ชมมีเวลามาคุยกันแต่ประเด็นร้อนแรงตอนนี้เนี่ยให้จับตาดู รักษาการเลขาธิการกสทช.นี่พูดไปแล้วก็กลัวนะ เกิดเขาขึ้นมาเป็นเลขาแต่เราว่าตรงไปตรงมาน้องไบรท์ อ่ะ